สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชม มิตซูบิชิ TL ยี่สิบหก นะครับ เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบหก ซีซี ค่าย มิตซูบิชิ ที่เออลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกิน มีอีกหรือเปล่า อ่ะ ปั้นขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สวยครับ สวยตั้งแต่ภายในภายนอกเลย นี่ ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ ลูกสูบสวยสวย นี่น็อตเดิม สีทองเลยเห็นไหมเอ่ย ปึ๊ด เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเดิมๆหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกันสั่นให้นะสองชั้นนะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ แจ้งราคาก่อน คันเร่ง แวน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 นะครับ อ่ะ สไตล์โรบิน เสียงนุ่มไม่ดังรอบดีนะครับ งานลุยได้สบาย ตัดคันนาตัดอะไรพวกนี้มันนะครับ ของแถมมีใบมีดใหม่ บางหญ้าใส่ให้แล้ว แล้วก็สายสะพาย อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไม่มี เป็นกดดับอย่างเดียวนะครับ แตกหักไม่มีนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะ จริงๆมันก็ไม่ได้เสียหรอก แต่ผมอยากให้มันสวย นี่เสียงนุ่มๆ นี่เสียงนุ่มๆเลย นี่ครับ น้ำหนักประมาณสี่โลแปด พี่ตั้งสโลขึ้นอีกนิดนึง เอาไขควงแฉกมาตั้งสโลหน่อยครับผมทำสโลต่ำไปให้มันประหยัดน้ำมัน ต่ำไปในช่วงเอ่อมันเย็นนะครับ อ่า พอละ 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 อ่า ประมาณนี้ เอาเร่งหน่อย อันนี้เราเราปรับจูนไปที่กลางๆให้นะครับ พี่อยากจะวีดวาดกว่านี้พี่ก็ไปปรับนี่เพิ่มเอานะ หมุนเข้าไปทีละนิดนะครับ สวยนะครับ ไม่มีตำหนิแล้วนะครับ ก็ข้างในเก็บงานให้ใหม่หมดละนี่อ้าว สามพันแปดร้อย รวมส่ง มิตซูบิชิ ที แอล นะครับ สวยนะ สวัสดีครับ